สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มการกดถูกใจนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจนะครับเพิ่มไลค์เพิ่มถูกใจนะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถหาเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการเพิ่มอะไรนะครับทำยังไงก็มาดูกันเลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะครับให้ทุกคนทำการ Enter ไปได้เลยนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว อ่าเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใครมีดีและแบบผมนะครับไปทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานกันเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนกรอกได้เลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้ อีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงนะให้เราทำการมั่วไปแล้วก็ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับทำการสมัครใช้งานนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะครับ อ่าเมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะให้ทุกคนนำมาดูที่หมวดหมู่อ่าหมวดหมู่นะครับสามบริการแพลตฟอร์มหลักๆนะครับ เป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ แล้วก็เป็น ไอ จี นั่นเองนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มต่างๆเลยอ่าเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มรีวิวแฟนเพจคนดูไลฟ์สดนะครับ เพิ่มผู้ติดตามอีโมจินะครับ มีหมดเลยนะอ่าทุกคนสามารถเลือกดูได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ลองเลือกดูกันเองเลยอ่าส่วนผมนะครับก็จะเป็นเพิ่มการกดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับของ TikTok ให้มาหัวข้อนี้อ่าแล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะผมก็จะเอาตัวแรกไปอ่าพอคำอธิบายขึ้นมาคำว่าโน้ตตัวนี้ขึ้นมานะครับให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อน พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะอ่าผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับมีอยู่ศูนย์ไลค์นะครับให้ทำการก๊อปลิงก์ไปแล้วกดวางได้เลย งั้นเราเจอหัวข้อจำนวนกันต่อนะครับ อันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มผมก็ปั๊มไปสิบนะครับอ่าแล้วก็พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดส่งไปได้เลยนะครับ หาระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเป็นเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการทำไลค์นะครับของ TikTok นะครับอ่าแอคไม่บินแน่นอนนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ TikTok เนาะอ่าประประมาณนี้นะครับในการเพิ่มไลค์อ่าในวันที่ทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะจะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับเกี่ยวกับออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปอ่าเราสามารถก๊อปไปนะครับ ส่งไปให้แอดมินดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายบอกมีบริการบอกนะครับ มีสถานะที่เราอ่ากำลังรอดำเนินการแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่าเป็นประมาณนี้หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับการกดถูกใจของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่แปดคนถูกใจนะอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับในการเพิ่มไลค์นะครับถ้าใครนะสนใจเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์นะครับหรือว่าคนดูไลฟ์สดนะครับอ่าของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับให้ทุกคนมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยนะอ่าสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจนะครับกดมาได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ลิงก์สมัครนะครับก็จะอยู่ลิงก์เดียวกันเลยนะครับทุกคนกดมาได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะก็หมดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ